สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 2 เวลานะครับ ช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เจ้าแม่ทับทิมแดงต้องใช้เวลาหลายหมื่นปีในการค่อยๆ ไปถึงอาณาจักรที่เธอคาดหวังและหลานเซียนโหยฝึกฝนมานานแค่ไหนแล้วจากการคำนวณทั้งหมดมันน้อยกว่า 20 ปี แม้ว่าเขาจะได้รับพรสวรรค์ที่มีพลังพิเศษและมีสายเลือดที่แข็งแกร่งแต่ก็ยังมีความยากลำบากที่เขาจะต้องเผชิญ หากในที่สุดเขาต้องการเป็นราชาเทพมังกรผู้ยิ่งใหญ่ มันจะต้องยิ่งใหญ่มาก ทางอุรินและกูเยนาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรตอนนี้พวกเขาทำได้เพียงสวดภาวนาเพื่อลูกชายเท่านั้น หากวิวัฒนาการของสายเลือดสุดท้ายไม่สามารถย้อนกลับได้ลูกชายของพวกเขาจะก้าวไปสู่ขั้นตอนนี้ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขายังหวังที่จะพาลูกชายออกไปและยอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างตราบใดที่ทุกอย่างเรียบร้อยดีกับลูกชาย พวกเขาก็พอใจแต่ทว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญด้วยการมีอยู่ของอาณาจักรมังกรและเสามังกร การปกป้องของพวกเขาและพลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ของดาวเทนหลงสำหรับหลานเซียนหยูนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะกลายเป็นเทพเจ้ามังกร เนื่องจากเราต้องเผชิญทั้งหมดนี้ในไม่ช้าก็เร็วอย่างน้อยที่สุด ความหวังในการเอาชีวิตรอดก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้ ในขณะนี้ความกังวลของผู้มีอำนาจเผ่าพันธุ์ต่างๆก็ตึงเครียดกูเย่นา เธอรู้สึกประหม่าถึงขีดสุดมากขึ้นโดยกลัวว่าจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น พวกเขามักจะให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงในฝั่งเสามังกรจากทางอากาศอยู่เสมอ หากมีสิ่งใดเลวร้ายเกิดขึ้น ไม่ว่าในกรณีใดพวกเขาจะดำเนินการโดยเร็วที่สุด ในความเป็นจริงทั้งคู่รู้สึกมาโดยตลอดว่าพวกเขาเป็นหนี้อะไรบางอย่างกับลูกชาย พวกเขาล้มเหลวในการเลี้ยงดูเขา แต่พวกเขาก็นำปัญหาใหญ่มาสู่เขาที่ยังคงอยู่ในสายเลือดของพวกเขา หากไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่กูเยนาและถังโอเหรนค้นพบรัศมีสายเลือดของหลานเซียนโหย เขาอาจจะเสียชีวิตเพราะสายเลือดของเขาเอง ในกระบวนการฝึกฝนหลานเซียนโหยประสบความยากลำบากและอุปสรรคนับไม่ถ้วน เนื่องจากสายเลือดของเขาและทั้งหมดนี้ เขาไม่เคยบ่น เขายอมรับมันอย่างมีความสุข เขาฉลาดและแข็งแกร่ง ในฐานะพ่อแม่ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่ากูยินาและถังเหรนรู้สึกอย่างไร เมื่อลูกๆของพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก เพราะตัวของพวกเขาเอง เวลาค่อยๆผ่านไปภายใต้เงื่อนไขดังกล่าว ผู้มีอำนาจหลายคนในทั้งสองสมาพันธรัฐค่อยๆผ่อนคลายลง เพราะอาณาจักรทับทิมแดงไม่ได้กลับมา เมื่อเดือนแรกผ่านไปพวกเขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ท้ายที่สุดเมื่ออาณาจักรทับทิมแดงกลืนกินดาวเทียนเหอก่อนหน้านี้ มันไม่ได้ใช้เวลามากนัก และผ่านไป1 เดือนแล้ว เมื่อเดือนที่2ผ่านไปพวกเขาก็ผ่อนคลายมากขึ้น เจ้าแม่ทับทิมแดงยังไม่ปรากฏตัว เสามังกรที่เพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่น ซึ่งปรากฏบนดาวมังกรนั้นค่อยๆได้รับการยอมรับจากทุกคน มันไม่ได้หายไป แต่ก็มีอยู่เสมอและแม้แต่แสงที่เพิ่มขึ้นก็ยังมีเสถียรภาพมาก เจ้าแม่ทับทิมแดงอาจหายไปที่ไหนสักแห่งในจักรวาล คำกล่าวนี้ค่อยๆได้รับการยอมรับจากทุกคนจะต้องเป็นเช่นนั้นไม่อย่างนั้นจะผ่านไป2 เดือนแล้วทำไมเจ้าแม่ทับทิมแดงถึงไม่ปรากฏตัว หรือเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสและจะต้องใช้เวลานานในการฟื้นตัว มีหลายคนที่ถือแนวคิดแบบนี้ แต่ไม่ว่าสหพันธรัฐใดในสองสหพันธรัฐหลักๆ วิกฤตการณ์ดังกล่าวก็ได้คลี่คลายลงชั่วคราวแล้ว บางคนถึงกับคิดว่าสถานการณ์นี้ดีที่สุด สหพันธรัฐม้ามังกรและสหพันธรัฐโต้หลัวเป็นพันธมิตรเท่านั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้แน่นอนว่าทุกคนหวังว่าเจ้าแม่ทับทิมแดงจะตายและสูญหายไปในจักรวาลแต่ทว่าไม่มีใครมีวิธียืนยันเรื่องนี้ได้จากนั้น พวกเขาก็ได้แต่รอการพัฒนาอย่างรวดเร็วของสหพันธ์หลักทั้งสองเท่านั้น หลังจากที่สหพันธรัฐม้ามังกรมีความมั่นคงแล้วจงจือซางได้ร่วมมือกับผู้นำดาวเทียนหมาเพื่อจัดการประชุมซึ่งทั้งสองคนตัดสินใจที่จะพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานอย่างจริงจัง หลังจากที่พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองว่ากองยานอวกาศของสหพันธรัฐโต้หลัวทรงพลังเพียงใด พวกเขาก็ตระหนักถึงช่องว่างทางเทคโนโลยีระหว่างสหพันธรัฐม้ามังกรและสหพันธรัฐโต้หลัว แม้ว่าพวกเขาจะมีคนที่แข็งแกร่งมากมาย หากทั้งสองฝ่ายรวมพลังทั้งหมดไว้ที่การเผชิญหน้าแบบเผชิญหน้า สหพันธรัฐม้ามังกรจะไม่สามารถเทียบได้กับสหพันธรัฐโต้หลัว กองยานอวกาศอันทรงพลังของสหพันธรัฐโต้หลัวได้สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาอย่างลึกซึ้ง สหพันธรัฐโต้หลัวได้รับผลประโยชน์มากมายจากสหพันธรัฐม้ามังกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านทรัพยากร สหพันธรัฐโต้หลัวยังได้ลงทุนเงินจำนวนมากในเทคโนโลยีวิญญาณ และยังกำลังพัฒนาเรือรบอวกาศใหม่อีกด้วย สหพันธ์หลักทั้งสองได้เข้าสู่ช่วงเวลาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่ค่อนข้างแปลกหรือถูกบังคับให้เข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่มีความสัมพันธ์ เนื่องจากการหายตัวไปชั่วคราวของอาณาจักรทับทิมแดง ทั้งสองฝ่ายเริ่มให้ความร่วมมืออย่างจำกัดสหพันธรัฐม้ามังกรแลกเปลี่ยนทรัพยากรสำหรับเทคโนโลยีบางอย่าง ในขณะที่สหพันธรัฐโต้หลัวใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อรับทรัพยากรเพิ่มเติม เพื่อช่วยปรับปรุงระดับเทคโนโลยี นี่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกันสำหรับทั้งสองฝ่าย เมื่อเดือนที่ 3 ผ่านไปทั้งสองสหพันธรัฐก็เริ่มดำเนินการตามปกติ แต่เจ้าแม่ทับทิมแดงยังไม่ปรากฏตัวสิ่งนี้ทำให้ผู้นำระดับสูงของทั้งสองสหพันธรัฐ ถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างมาก เป็นเวลา 3 เดือนแล้วยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าใด ความเป็นไปได้ที่เจ้าแม่ทับทิมแดงจะพินาศก็มีมากขึ้นเท่านั้น นี่คือสิ่งที่พวกเขาคาดหวังว่าจะได้เห็น ด้านบนของเสามังกรหลานเซียนยูเอง ก็ไม่รู้ว่าเขาฝึกฝนมานานแค่ไหนแล้ว พลังงานของเทพเจ้ามังกรและไขกระดูกเทพเจ้ามังกร ในเสามังกรดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดและไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่ามันกำลังเติมพลังให้กับเขา พลังของเทพเจ้ามังกรและไขกระดูกบริสุทธิ์เหล่านี้ ไม่มีจิตสำนึกของเทพเจ้ามังกรติดอยู่มากนัก แต่ทว่าเนื่องจากเขาได้รับมรดกจากเทพเจ้ามังกรอย่างแท้จริง หลังจากดูดซับพลังงานเหล่านี้แล้วสายเลือดของเขาเองจะไหลเวียนตามนั้น โดยเปลี่ยนพลังงานที่คล้ายคลึงกันเหล่านี้ให้เป็นของเขาโดยสมบูรณ์ พลังของตัวเองไม่ใช่พลังของเทพเจ้ามังกร หากเขาต้องการเป็นเทพเจ้ามังกรคนใหม่ เขาจะต้องไม่มีวันที่จะฟื้นเทพเจ้ามังกรคนก่อนขึ้นมาอีก แม้ว่าเมื่อพิจารณาจากมรดกของเทพเจ้ามังกรที่เขาได้รับ แต่เทพเจ้ามังกรคนเดิมไม่มีความคิดนี้ แต่เขาก็จะระมัดระวังเช่นกัน เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะยึดร่างมิฉะนั้น ราชาป่าแห่งห้วงลึกคงไม่ได้เลือกมันตั้งแต่แรก วิธีที่จะแอบโจมตี ราชาป่าแห่งห้วงลึกเพียงต้องการได้รับพลังจากเขา ดังนั้นหลานเซียนหยูจึงระมัดระวังอย่างมาก ในระหว่างการเปลี่ยนแปลง เมื่อเขาดูดซับพลังงานนี้เข้าสู่ร่างกายของเขา และปล่อยให้ร่างกายของเขาเริ่มพัฒนาอย่างละเอียด เขารู้สึกว่าพลังของเทพเจ้ามังกรนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด ในบรรดามรดกที่เทพเจ้ามังกรมอบให้กับเขา วิธีการฝึกฝนที่สำคัญที่สุดที่เรียกว่ามังกรซ่อนเร้น มังกรซ่อนเร้นซ่อนสายเลือดของมังกรไว้ข้างในและปล่อยให้มันกลายเป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด นี่เป็นวิธีการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งก็คือการสะสมสายเลือดอย่างต่อเนื่อง และสะสมการบีบอัดพลังมังกรมหาศาลในสายเลือดทุกหยด ด้วยการฝึกฝนของมังกรที่ซ่อนอยู่หรือมังกรที่ซ่อนเร้น หลานเซียนหยูค่อยๆเข้าใจว่าทำไมสายเลือดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเผ่าพันธุ์มังกรมาโดยตลอด เพราะสายเลือดเป็นแหล่งพลังของเผ่าพันธุ์มังกร สมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรแต่ละคนมีพลังสายเลือดที่แตกต่างกัน แต่ถ้าพวกเขาทั้งหมดได้รับมรดกจากเทพเจ้ามังกรก็อาจกล่าวได้ว่า พวกเขาทั้งหมดได้รับมรดกส่วนหนึ่งของพลังแห่งสายเลือดของเทพเจ้ามังกร นี่คือสิ่งที่หลานเซียนโหยรู้สึกระหว่างการฝึกฝนของเขา เลือดทุกหยดของเขาเป็นเหมือนภาชนะหรือแกนมังกรภายใต้การปฏิบัติของวิธีมังกรซ่อนเร้น มันจะกลืนพลังงานจำนวนมากและสายเลือดนี้จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องในกระบวนการดูดซับพลังงาน จึงขับเคลื่อนวิวัฒนาการโดยรวม ดูเหมือนว่ามีมังกรอยู่ในสายเลือดทุกหยด หรือเลือดทุกหยดเป็นร่างโคลนของหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยค่อยๆเข้าใจว่าทำไมเทพเจ้ามังกรถึงทรงพลังมากในตอนนั้น และยังสามารถเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์มังกร เพื่อแข่งขันกับผู้ทรงพลังอำนาจมากมาย ในระดับราชันเทพสำหรับเทพเจ้ามังกรการเกิดใหม่ไม่ใช่เรื่องยาก ด้วยมังกรซ่อนเร้นตราบใดที่สายเลือดของเขาหยดหนึ่งในโลกนี้เขาก็จะเป็นอมตะพลังงานทุกส่วนที่มีอยู่ในสายเลือดคือโลกใบเล็กของมันเอง เลือดเกิดจากไขสันหลัง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเทพเจ้ามังกรและไขกระดูกจึงมีความสำคัญมากในกระบวนการฝึกฝน กระบวนการนี้ยอดเยี่ยมมากสำหรับหลานเซียนหยวนจริงๆแล้วสายเลือดของเขากำลังก่อตัวเป็นวงจรโดยไหลผ่านไขกระดูกอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่เขาเดินทาง เขาจะดูดซับพลังมังกรและเก็บไว้ในสายเลือดของเขา สิ่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากวิธีการฝึกฝนปกติของมนุษย์ การฝึกฝนของมนุษย์คือการกักเก็บพลังงานไว้ในจุดตันเถียนและในที่สุดก็ก่อตัวเป็นแกนวิญญาณ ซึ่งสะท้อนถึงพลังแห่งสวรรค์และโลกจากโลกภายนอกครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อให้เกิดวัฏจักร การฝึกฝนของเผ่าพันธุ์มังกรนั้น มีอำนาจเหนือกว่ามาก การฝึกฝนเทคนิคมังกรซ่อนเร้นนั้น เทียบเท่ากับการฝึกฝนสายเลือดของตนเอง เมื่อสายเลือดแข็งแกร่งขึ้น มันจะทำให้ทุกสิ่งในเผ่าพันธุ์มังกรแข็งแกร่งขึ้น โดยธรรมชาติ วิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์มังกรแต่ละคน คือวิวัฒนาการของสายเลือด และนี่คือสิ่งที่พวกเขาได้ตาม แต่ทว่าเนื่องจากแต่ละคนมีความแตกต่างกัน สายเลือดที่สืบทอดมาจึงมีจุดแข็งและจุดอ่อนเช่นกัน นี่คือเหตุผลที่เจียงเว่ยเซียง อดีตผู้นำของดาวเทียนหลงและอัศวินมังกรคนอื่นๆหวังว่าสายเลือดของพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้น สายเลือดของสมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรส่วนใหญ่คือมีข้อจำกัดและจะพัฒนาไปเองเมื่อมันเติบโตขึ้น การฝึกฝนมังกรพังงาดเป็นเพียงการฝึกฝนตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เร่งวิวัฒนาการของสายเลือดและแม้กระทั่งปรับปรุงศักยภาพของตัวเอง แต่การฝึกฝนวิธีการมังกรซ่อนเร้นนั้นแตกต่างออกไป มันจะดูดซับพลังทั้งหมดโดยตรงและแปลงเป็นพลังของสายเลือดของมันเอง การกรองสายเลือดทุกหยดเหมือนมีสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าที่คอยกลั่นกรอง สมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรธรรมดาไม่สามารถใช้วิธีนี้ในการฝึกฝนได้ เนื่องจากพลังงานมหาศาลสามารถระเบิดร่างกายของพวกมันได้อย่างง่ายดาย พลังงานของเทพเจ้ามังกรและไขกระดูกมังกรในเสามังกรนั้นเทียบเท่ากับพลังงานหลักที่อดีตเทพเจ้ามังกรฝึกฝนโดยใช้วิธีมังกรซ่อนเร้น ดังนั้นพลังงานเหล่านี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อหลานเซียนโหยเนื่องจากพลังงานในนั้นประกอบด้วยสายเลือดของเทพเจ้ามังกรในอดีตและยังเป็นพลังของระดับเทพเจ้ามังกรอีกด้วย เลือดประเภทนี้ทุกหยดมีพลังมหาศาลมาก และยังเป็นความมั่งคั่งที่สำคัญที่สุดที่เทพเจ้ามังกรทิ้งไว้ให้เขา การดูดซับพลังมังกรเหล่านี้ทำให้หลานเซียนโหยรู้สึกผ่อนคลายและมั่นคงในกระบวนการฝึกฝน นี่อาจจะกลายเป็นสิ่งที่สะสมสำคัญที่สุดของเขาด้วย สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือพลังงานของเทพเจ้ามังกรและไขกระดูกมังกรเหล่านี้ถูกกระจายออกไปโดยเสามังกร ซึ่งเทียบเท่ากับการถูกเปลี่ยนเป็นโมเลกุลขนาดเล็กลง ที่ง่ายต่อการดูดซับและส่งต่อถึงเขาด้วยวิธีนี้ สายเลือดของหลานเซียนหยูจึงบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง และบริสุทธิ์มากขึ้นในกระบวนการฝึกฝนวิชามังกรซ่อนเร้น และร่างกายของเขาก็พัฒนาไปตามวิวัฒนาการของสายเลือดของเขาทุกขณะ ในแง่หนึ่งเมื่อเขาเริ่มฝึกฝน เทคนิคมังกรซ่อนเร้นหลานเซียนโหยจะไม่ใช่มนุษย์ที่บริสุทธิ์อีกต่อไป และเขาก็ไม่ใช่มังกรบริสุทธิ์เช่นกันพูดง่ายๆก็คือ เขาถือได้ว่าเป็นมนุษย์ที่มีสายเลือดมังกร เวลาถูกใช้ไปในการสะสมนี้จนกระทั่งหลานเซียนโหยรู้สึกว่าร่างกายของเขาอิ่มเล็กน้อยและเลือดในร่างกายของเขาดูเหมือนจะเข้าสู่สภาวะอิ่มตัวของพลังงาน เขาจึงตื่นขึ้นจากการทำสมาธิลึกๆ โลกภายนอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งหมายความว่า แม้ว่าตัวเขาเองจะไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่อย่างน้อยเขาก็ปลอดภัย เมื่อมองเข้าไปข้างในด้วยการรับรู้ทางจิตวิญญาณอันทรงพลังของเขา เขาพบว่าสายเลือดทุกหยดของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นร่างกายที่มีพลังงานใสราวคริสตัลและสายเลือดทุกหยดก็มีสีแปลกๆ พลังงานที่มีอยู่ในสายเลือดนั้นบริสุทธิ์มาก และสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานที่มีคุณลักษณะต่างๆ ตามจิตสำนึกของเขา เสามังกรดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาและเขายังคงรู้สึกได้ชัดเจนว่า เสามังกรยังคงมีพลังงานจำนวนมหาศาล แม้ว่าเขาจะดูดซับพลังงานได้มาก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะใช้ไปเพียง1 ใน 10เท่านั้น วิชามังกรซ่อนเร้นดำเนินไปในตัวเองและสายเลือดทุกหยดจะหมุนไปในระหว่างการหมุน พลังงานจะบรรจุอยู่ในนั้น บีบอัดพลังงานมังกรมหาศาลเข้าด้านใน และกลั่นกรองเลือดให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น หลานเซียนหยูไม่รู้ว่าตอนนี้เขาควรอยู่ในสถานะแบบไหน แต่เขามั่นใจได้ว่าสถานะนี้ ระดับพลังมังกรของเขาเหนือกว่ามังกรทั่วไปโดยสิ้นเชิง เท่านั้นยังไม่พอเขายังไม่ได้รวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เขาสัมผัสได้ถึงรัศมีของอาณาจักรมังกรในอากาศได้ชัดเจน ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเป็นผู้นำแล้ว แต่ทว่าหากเขาต้องการเป็นราชาแห่งเทพ เขาจะต้องดูดซับพลังงานของอาณาจักรมังกร และเสามังกรที่อยู่ด้านล่างทั้งหมด ทำให้พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเองให้ได้ ถึงเวลานั้นแล้วงั้นเหรอ หลานเซนอยู่หายใจเข้าลึกๆ สายเลือดของเขาไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาและเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นจากจุดที่เขาอยู่ขณะที่เขาลุกขึ้น จิตสำนึกของเขาสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เป็นมิตรมากมายอย่างชัดเจน ลมหายใจเหล่านี้มาจากอาณาจักรมังกร จากเสามังกรจากสถานที่ต่างๆบนดาวเทียนหลง โดยเฉพาะรอบๆเสามังกร รัศมีเหล่านี้อาจจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ และไม่เหมือนกันแต่ทั้งหมดอยู่ในเผ่าพันธุ์มังกรใช่ หลังจากที่สายเลือดวิวัฒนาการอีกครั้ง เขาก็สัมผัสได้ถึงรัศมีทั้งหมดที่เป็นของเผ่าพันธุ์มังกรแล้ว รัศมีของเผ่าพันธุ์มังกรทุกตัวอยู่ในจิตสำนึกของเขาในขณะนี้จู่ๆเขาก็รู้สึกผิดเล็กน้อย รู้สึกผิดที่ฆ่าเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด ซึ่งล้วนแต่เป็นคนของเขาเอง หรือเขาเป็นทายาทที่อดีตเทพเจ้ามังกรเลือกไว้ เผ่าพันธุ์มังกร จะต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอย่างแน่นอน หลานเซียนหยูมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเพียงแวบเดียวเท่านั้น ท้องฟ้าก็กลายเป็นสีและท้องฟ้าทั้งหมดก็เหมือนกับเมฆหลากสีสัน แยกออกจากกันอย่างเงียบๆเผยให้เห็นทางเข้าขนาดใหญ่ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้อัศวินมังกรที่นั่งรอบๆแท่นมังกรตื่นขึ้นและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า พวกเขารู้สึกถึงเสียงเรียกแปลกๆแผ่วเบา ไม่มีที่สิ้นสุดราวกับเสียงลมหายใจ สายเลือดของพวกเขาอดไม่ได้ที่จะเดือดพล่าน มีเสียงคำรามเกิดขึ้นจากยอดเสามังกร เสียงคำรามของมังกรที่ไม่ดังมากก็ดังขึ้นในทันที แสงหลากสีกระจายออกไปทันทีและกระจายไปทั่วทุกมุมของดาวแทนหลง มังกรที่อยู่ใกล้กับเสามังกรรู้สึกได้ชัดเจนที่สุด หรือพวกมันเป็นคนแรกที่รู้สึกได้ พวกมันรู้สึกเพียงว่าสายเลือดของพวกมันเดือดพล่านทันที และพลังมังกรของพวกมันก็จุดประกายอย่างไม่สามารถควบคุมได้ แม้แต่อัศวินมังกรก็ไม่มีข้อยกเว้น อัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้จู่ๆก็เกิดแสงสว่างจ้าขึ้น เขาตกใจมาก แต่เขาก็ไม่ขัดขืนนอกเหนือจากร้านเซนอยู่แล้ว เขายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์มังกร เขาสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่ซับซ้อนที่มีอยู่ในเสียงคำรามของมังกร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจนี่คือความเมตตาของเทพเจ้ามังกร ในไม่ช้า เขาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในสายเลือดของเขา ราวกับว่ามันมีบางอย่างถูกเผาในสายเลือดของเขา หลังจากที่มันถูกเผา ร่างกายของเขาก็โปร่งแสงมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าเป็นสัญญาณว่าสายเลือดได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ไม่ใช่แค่เขา สมาชิกทุกคนในเผ่าพันธุ์มังกรรอบตัวเขา มีเปลวไฟบนร่างกายของเขาในเปลวไฟที่สุกใสเหล่านี้ สายเลือดของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือพวกเขาพบว่า สติสัมปชัญญะของพวกเขาดูเหมือนจะถูกดึงโดยบางสิ่งบางอย่างหลานเซียนโหยยืนอยู่บนยอดเสามังกรร่างของเขาเปล่งแสงสีสดใส แสงสีกำลังกลายเป็นระลอกคลื่นวงกลม กระจายไปทุกทิศทุกทางและในที่สุดก็ปกคลุมดาวเทียนหลงทั้งหมด สะพานจำนวนนับไม่ถ้วนดูเหมือนจะถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา เชื่อมต่อสมาชิกทุกคนของเผ่าพันธุ์มังกร และพวกเขาทั้งหมดรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของพวกเขากำลังเปลี่ยนแปลง ยิ่งมังกรอ่อนแอความรู้สึกก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น ร่างกายของมังกรระดับล่างจะพองตัวในระหว่างกระบวนการกลั่นจิตใจของพวกมันก็ชัดเจน และพวกมันก็เริ่มมีสติปัญญาที่เกินกว่าระดับดั้งเดิมของพวกมัน มีวิวัฒนาการ นี่มันวิวัฒนาการชัดๆ แม้ว่าสมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรในปัจจุบันเกือบทั้งหมด รวมทั้งอัศวินมังกรจงจือซางจะได้รับการสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน หลังจากช่วงการแปลงร่างของมังกรในขณะนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของมังกรคืออะไร ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างการแปลงร่างมังกรนี้ กับการแปลงร่างมังกรครั้งก่อนคือไม่มีความเสี่ยงใช่ มันไม่มีความเสี่ยง อารมณ์ของสมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรทุกคนค่อยๆเปลี่ยนจากความตกใจและความประหลาดใจเป็นความเคารพ และพวกมันทั้งหมดก็คุกเข่าลงโดยไม่ได้ตั้งใจ ไปในทิศทางของเสามังกร ในเสามังกรทั้งหมดมีสมาชิกของเผ่าพันธุ์มังกรหลายพันคนและไม่มีใครเหลือเลย พวกเขาทั้งหมดได้รับของขวัญจากหลานเซียนโหย สำหรับสิ่งที่พวกเขาบูชานั้น ผมสีบลอนด์ของเขาหายไปและใบหน้าที่สวยงามของเขาก็กลับมาหล่อเหลา นี่คือการเปลี่ยนแปลงนั้น กระบวนการนี้น่าทึ่งมาก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ